ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดภาพอัลบั้มความน่ารักของน้องเนล่ากันค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ